นี่เคยบั่นก้านคอทางด้านของพลอยวิทยา
บรรยากาศหลังเกมครับเพชรงามนะพลาดท่าโดนก้านคอนะโอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับในการคว้าแชมป์ในการแชมป์ประเทศไทยครั้งนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดนะเปิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวสูบแรงๆเออโอเคนะเดี๋ยวเพิ่งมันมันมันไอ้นี่กันมันนวดนี่กันมันนวดขาบังกันเปิดป่ะครับเปิดป่ะเปิดนะ
ครับ
โอเค
มีเป็นมีอะไรเป็นอันตรายไหมครับหมอ
ไม่มีไม่มี เปิดแล้วเปิดอ่ะจำดูหน้าดูหน้าดิดูหน้าเบื้องหน้าเบื้องหน้าผู้ใดเนี่ยเห็นป่ะจำได้ป่ะ
ก็ฟื้นแล้วนะครับ ญาติไม่ต้องห่วงครับ
นักข่าวนักข่าว
ได้ด้วย
ฟื้นแล้วครับญาติไม่ต้องห่วงครับ
ก็ไม่ต้องขึ้นใบคะแนนนะครับ
อยู่ในการดูแลของหมอคณิตพงศ์สุรีครับญาติญาติๆที่ดูอยู่ทั้งบ้านไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีอะไรน่าน่าเป็นห่วงครับ
ดอกเดียวพลาดดอกเดียว
แต่ว่ามีอาการมึนงงเล็กน้อยครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกตัวแล้วครับ
อ่ะสัมภาษณ์อ่ะสัมภาษณ์ได้
เป็นไงบ้างครับน้อง
เปิดแล้ว
เพชรงามครับเป็นไงบ้างครับผม
ครับครับ
เป็นไงจำอะไรได้ยัง
ตาลายอยู่ครับ
ตาลายอยู่
ครับมันมึนๆอยู่ครับ มันมัวมัวๆครับ
รู้ไม่โดนอะไรจังหวะนั้น
น่าจะตรงนี้ครับกัน
รู้เลยครับมานะครับผม
รู้ไหมว่าบรรยากาศนี่กำลังจะมาเลยนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าโดนรู้ไหมว่าเราโดนเตะก้านคอจำจำเหตุการณ์
จำดูว่าโดนได้ท้ายทอยแถวนี้ครับ
รู้ว่าโดนอะไรท้ายทอยแต่ไม่รู้ว่าโดนอะไรใช่ไหม
ครับ
อืมโดนเตะก้านคอเต็มเต็มเลย เต็มข้อเลย
ใช่ครับ
คิดว่าถ้าเกิดไม่โดนจังหวะนั้นเนี่ยเกมจะออกมาในรูปแบบไหนน้อง
ก็น่าจะตีตื้นมาครับ
อืมเพราะบรรยากาศนี่เสียงเชียร์เริ่มมาแล้วนะแต่ว่า
ใช่ครับ ขอโทษแฟนมวยด้วยครับ
เดินเพลินไปหน่อยหรือว่าไงหรือว่าลืมระวังตัวหรือยังไง
ใช่ครับ
พูดถึงราคาเหรอครับน้องคิดว่าราคามันแข็งเกินไปไหม
ไม่รู้ไงพี่น่าจะแข็งเกินไปครับ
เราทำทำเท่าไหร่ก็ราคายังยังห่างๆ
อืมครับ ใช่ครับ มันทำให้ต่อยยากครับชกยากประมาณนี้
อืมทำให้บีบต้องเดินต้องเดินไง
ใช่ครับใช่ครับ
ปกติเราก็ตั้งรับจังหวะสองไง
ใช่ครับ
เรานี้ทำให้บีบทำให้ทุกหลายหลายๆอย่างทำบีบ พอเดินเข้าไปแล้วก็หลวมลืมระวังตัว
ใช่ครับ ครับ
โดนก้านคอช็อตเดียว
เป็น เป็นเพราะอะไรที่ราคามันแข็งเป็นเพราะเป็นมวยเฮียตีไหมครับเกี่ยวเกี่ยวน้องมุมมองส่วนตัวคิดว่าเกี่ยวไหมครับ
ก็ ก็น่าจะ ไม่ได้
ต้องเกี่ยวครับนะ
ครับ
ตามเนื้อผ้า
ตกใช่ครับ ตามสิ่งแวดล้อมเขาด้วยครับ
เออตามความเป็นจริงก็ต้องเกี่ยวบ้างนะครับผม
จริงๆแล้ววันนี้เราเราวางแผนวางเกมมาจากค่ายยังไง
ก็ระวังก้านคอนี่นะครับ โดนจนได้ครับ
โดนจนได้จริงๆเราก็วางอยู่แล้วอะนะ
ใช่ครับ ระวังทั้งทั้งยกเลยครับจังหวะนั้นเหมือนกาดตกพอดีกำลังเหมือนจะไปต่อยเขาครับ
อ๋อ
ประมาณนั้นนะคิดตอนที่เขาที่จำได้ครับ
ตอนนี้ก็ทำเต็มที่แล้วนะ
ครับ
ว่าพลาดไปไม่สำเร็จ
ครับพี่
เป็นครั้งที่สองไหมที่เราชิงร้อยสามารถแล้วก็ยังทำไม่สำเร็จ
ใช่ใช่ครับใช่
มันต้องมีสักวันเป็นวันของเราใช่ไหม
ครับ
ฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์เราหน่อยครับ น้อง
ก็ขอโทษแฟนมวยด้วยครับวันนี้ที่ทำให้ผิดหวังครับ ก็ให้ต่อไปก็จะตั้งใจทำทำให้ดีกว่าเดิมครับชิงแชมป์ครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับ ไม่ได้ครับ
อืม
ครับ
ก็ไม่เป็นไรครับ เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผม
ครับ
ครับขอให้หายไวครับผมครับ